สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ นี้ เราก็ มาทำคลิปก่อนกลับนะ ให้ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ ยกยอครับ ยกยอแบบบ้านๆเนาะ ยกยอแบบบ้านๆเราเนาะนะทุกคนเนาะ ยกยอแบบบ้านๆเรานี่แหละครับ วันนี้ ให้ชมบรรยากาศตอนกลับบ้านครับ ก่อนกลับบ้านเนาะ เราก็มีผลงาน กันเยอะๆแล้วนะครับเนาะ ดูในไลฟ์สดก็คงจะรู้เนาะว่าเรามีผลงาน เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่พอประมาณเนาะ ยังไงก็เข้ามาเติมมาชมมาเติมแรงใจกันได้ครับ ก่อนกลับสักนิดน้อยสักเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สักเล็กน้อย พอได้มีคลิปลงเนาะ นะครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับ ว่าเราจะมีผลงานก่อนกลับหรือเปล่า มาชมกันครับ ชมกัน ชมกันให้กำลังใจกันได้ครับนะคน ลุ้นด้วยกันครับวันนี้ ก่อนกลับสัก 10-15 นาทีก็พอแล้วเนาะ ลุ้นกันครับ มีผลงานสวยหรือเปล่า โบเบซะงั้นนะครับนะคน โบเบซะงั้นโบเบซะงั้นโอ้ย โบเบเลย นี่เลย เราได้ช่อนมาตัวหนึ่งครับนี่ ช่อนใหญ่มาตัวหนึ่งเนาะ อุ้ยสุดยอด ยอดครับปลานิลด้วยปลานิลไซส์โลด้วย นี่เลย ปลานิลไซส์โลมาตัวหนึ่งครับนี่ ใหญ่ๆเป้งๆเลยโอ้โหสุดยอดนี่ ผลงานเราวันนี้ ตามหาปลานิลครับภารกิจตามหาไซส์โลหนึ่งตัวได้มาหนึ่งตัวครับไซส์โล ยอดครับได้ช่อนมาด้วย หวานเจี๊ยบ ชมกันครับ บรรยากาศครับบรรยากาศเรา ยามเย็น บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็น แบบบ้านๆเรานี่แหละครับนะคน สองปื๊ดแล้วยังเงียบอยู่ เราก็มีผลงานมา ให้ชมกันนะครับ ผลงานวันนี้ เราก็แบ่งให้น้าไปกินกันสองเจ้าแล้วเนาะแบ่งให้เขาไปกินคนละสองเจ้าแล้ว คนเล็กคนละน้อยเนาะเดี๋ยวเราตอนกลับเราก็ไปแบ่งให้อีกเจ้าหนึ่งเนาะร้านค้าเนาะ ให้ร้านค้าตรงนั้นเนาะ ที่เขาก็อยากกินปลาธรรมชาติเหมือนกันครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบวันนี้ หวาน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  นี่ไง โอ้ยแต้มไม่ใหญ่แต่ก็พอได้ครับ แต้มไม่ใหญ่ก็พอได้ครับนะคน โอ้ ว่ากันดีโอ้ย ขึ้นมาเยือนสูงแล้วขึ้นมาเยือนสูงแล้วแต้มครับ พอมีผลงานให้ชมกันเนาะก่อนกลับเนาะนี่ สวยๆเก็บครับตากแห้งทอดก็ดีทอดก็อร่อยนะครับไซส์นี้สุดยอดครับ ให้ชมบรรยากาศครับ ยกยอแบบบ้านๆเนาะ คนไหน พี่ๆนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์สดก็ ดูในคลิปก็ได้ครับนี่ครับบรรยากาศเราสะพานนี้ของใหญ่เยอะเนาะ ของใหญ่เยอะเราโดนกระพงก็ขาดไปหลายเป็น10 กว่าตัวแล้ว ปลานิลใหญ่ๆตัวละโล โลกว่าก็มีเนาะ เราได้ช่อนได้ปลานิลใหญ่มา วันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จเนาะ นะครับชมกันครับเราจะมีผลงานเพิ่มให้นาๆได้ชมกันหรือเปล่าก่อนกลับเนาะ แล้วเอามาอีกแต้มแล้วพี่น้อง แต้มแล้วพี่น้อง แต้มแล้ว นี่พี่น้อง มาอีกแต้มแล้วเป็นไงครับ ตีงคิงเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้น ขออย่าตีงคิงนะ ถ้าปลาตีงคิงเมื่อไหร่เรียบร้อยครับเข้ายอผมแน่ หวานงามหวานเจี๊ยบ ลมแรง ลมแรงลมแรง บอกแล้ว อย่าได้ติงคิง ติงคิงเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้น หวานเจี๊ยบ บอกแล้ว ติงคิงเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้นพี่น้อง สวยงาม แล้วแบบบ้านๆครับ ยกยอแบบบ้านๆหากินแบบบ้านๆเนาะนะทุกคนเนาะ ปลาก็มาเล่นน้ำอยู่เมื่อกี้เราก็ไป สอยมาหลายตัวแล้วปลาช่อนตัวหนึ่ง ปลานิลใหญ่ๆอีกหลายตัว ตะเพียนไซส์สวยๆก็ สอยมาแล้วครับริมนี้เนาะมันมาเล่นน้ำ น้าเขาปล่อยน้ำฝั่งโน้นเนาะ น้ำที่บ่อพักบ่อกุ้งเขาลงมาเนาะ ก่อนกลับจะมีผลงานเยอะๆไหมจะมีใหญ่ๆมาให้น้าๆได้ชมกันหรือเปล่าก่อนกลับ ไปลุ้นไปชมกันครับ ยกยอแบบบ้านๆหากินแบบบ้านๆก็หมานครับ ลูกปลาครับ แต่ปลามันก็ล่องดีนะ ขึ้นดีขึ้นดีปลาขึ้นดีวันนี้น้ำดี น้ำดีน้ำเดินครับวันนี้น้ำเดินก็พอมีตัวให้เก็บเนาะ พอมีตัวให้เก็บเนาะ น้ำเดินอยู่วันนี้น้ำเดินน้ำดีครับมา พอมีตัวให้เก็บเนาะ น่าจะ น้ำจืดน่าจะดันน้ำเค็มออกไปแล้วล่ะมีตัวเข้ามาเยอะอยู่วันนี้ ให้มีแต้มได้เก็บกัน แต้มใหญ่ๆสวยๆก็เยอะเนาะ สวยงามลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันครับว่าเราจะมีผลงานก่อนกลับใหญ่ๆไหม ไปชมกันเลยครับ เอาโอ้โหอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย โดนไป2แต้ม3แต้มติดโบเบเลย พอได้พอได้อุ้ยไอช่อนไอช่อนไอช่อนมา โอ้ยไอช่อนตัวนี้โอ้ยนะลอยเลย ไม่รู้ไอช่อนตัวนี้มันเป็น แผลหรือเปล่าหรือมันโดนอะไรมาไม่รู้นะครับ มันขึ้นแล้วมันไม่เหมือนไอช่อนที่มันปกติเนาะ นี่ขึ้นตรงนี้นี่ ลอยไปลอยมาเห็นขึ้นหลายครั้งแล้ว ไม่กลัวคนเลย ลอยไปลอยมาแบบช้าๆเนาะ ลอยช้าๆนี่นี่นี่ ขึ้นอีกแล้วนั่นๆๆ ขนาดเราไม่ได้ใส่แว่นตัดแสงเรายังมองเห็นเลยครับนี่ ขึ้นดีจริง ขึ้นแบบไม่กลัวคนเลย ปลาช่อนตัวนี้เนี่ยเนี่ย ไอช่อนตัวนี้มันเป็นแผลแท้ เป็นแผลจริงๆครับเป็นแผล มันเป็นแผลจริงๆมันก็เลยลอยช้า เอาลุ้นกันครับลุ้นกัน โอ้ยอีกแล้วพี่น้อง โบเบ โบเบอีกแล้ว โบเบอีกแล้ว นะครับ ยามเย็นๆครับ4 โมงกว่าแล้วปลาก็ขึ้นดีนะครับพี่น้อง ลอยกันไล่กันเป็นคลื่นเป็นคลื่นแต่มัน มันไม่ค่อยล่องเข้ามาเนาะมันไม่ค่อยล่อง หรือคลองมันใหญ่เนาะ เราก็ให้ชมบรรยากาศก่อนกลับนี่แหละครับ ยกยอก่อนกลับบ้านเนาะ ก็เริ่มค่ำแล้ว4 โมงกว่าแล้ว4 โมงกว่าแล้ว นะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆพอมีเวลา ทำให้นานาได้ชมกันครับชมบรรยากาศชมการยกยอแบบบ้านๆเรานี่แหละครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบวันนี้ ขออย่าตีงคีงนะ ปลาตีงคีงเมื่อไหร่เรียบร้อยครับ อย่าตีงคีง หรือปลาจะตีงคีงหมดวิ่งเป็นคลื่นเลยจะตีงคีงก่อนกลับหรือเปล่าขอใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆหน่อย โอ้ไม่ตีงคีงเลย ปลาไม่ตีงคีงเลย ปลาไม่ตีงคีงเลยพี่น้อง ไม่ตีงคีงก่อนกลับเลยมีแต่ลูกปลาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ ลูกปลานี้เยอะมากครับยกแต่ละทีนี่เป็น10เป็น20แตกออก ลูกปลา ตัวเท่านิ้วโป้เท่านิ้วชี้นิ้วก้อยนี่แตกกระจายเลย ปลาลูกปลาอะไรจะเยอะขนาดนี้ ขอให้น้ำมันอย่าแห้งเนาะพี่น้องเนาะถ้าน้ำแห้งแล้วก็เดือนเมษานี่มัน แดดมันจะร้อนจัดมันจะมีประมาณร้อนจัดสักวันสองวันนี่ปลาจะเริ่มน็อกตายเต็มคลองเลย ขออย่าให้มันเป็นเหมือนปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วน็อกตายเต็มคลองเลยแต่ละคลองนี่โอ้ยเสียดายมากเลยมีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้น ขออย่าให้มันน็อกตายเนาะ ขอให้อากาศแบบนี้เย็นๆลมพัดสบายๆอย่าได้ร้อนเลยเนาะน้องเนาะไปลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต่อ โอ้ยโบเบครับโบเบ โบเบครับพี่น้อง มาสักอีกสัก สี่จืดห้าจืดเราก็กลับแล้ว สักสี่จืดห้าจืดเราก็กลับเนาะ ไม่รู้เราจะได้ผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่า โอ้ยไม่มีผลงานใหญ่ๆให้นานาได้ชมกันก่อนกลับเลยนู่น ปลาขึ้น เสียดายเลยมันไม่ยอมเข้ายอเราหรือมันอยู่มุมโน้นหรือเปล่าพี่น้องไม่รู้เหมือนกันเนาะ มันอยู่มุมโน้นหรือเปล่า อยู่มุมริมหรือเปล่าเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ เนาะ ก็ลุ้นกันชมกันก่อนกลับ บรรยากาศยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็น เย็นสบายสบายลมพัดสบายสบายเลยเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่ยอมตีงคิงเลย หนึ่งจืดผ่านไปหนึ่งจืดผ่านไปปลาไม่ตีงคิง ถ้าตีงคิงนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นู่นมันอยู่ริมข้างนู่นโอ้ยขึ้น โอ้เสียดายพี่น้องนู่นขึ้นดีจริงๆปลาขึ้นดีมากครับบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้แหละครับเนาะ ก็ มาฝากผลงานไว้ด้วยนะครับฝากผลงานฝาก คลิปไว้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะคนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ เราก็จะมีผลงานออกมาให้น้าได้ชมกันเรื่อยๆเนาะเอาจืดที่สองจะเป็นยังไงจืดที่สอง สองผ่านไปก็ยังเงียบอยู่ จืดที่สองผ่านไปก็ยังเงียบอยู่นะทุกคน จืดที่สองผ่านไปก็ยังเงียบเงียบอยู่โอ้ย เงียบ จืดที่สองก็ยังเงียบอยู่ เรามาลุ้นกันจืดที่สามแล้วกันเนาะนะทุกคนเนาะ จืดที่สามจืดที่สาม จืดที่สามจะเป็นยังไง ถ้าจืดที่สามยังเงียบอยู่เราก็จะส่งผลงานเลยเนาะ ไม่ต้องลุ้นถึง5จืดหรอกครับพี่น้อง ผมก็เหนื่อยแล้วละ ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วเนาะเอาไปลุ้นจืดที่สามกันเลยรูดจืดที่สามจืดที่สาม โอ้โหจืดที่สาม จืดที่สามมีผลครับจืดที่สามมีผลครับ ไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็พอได้ครับจืดที่สาม จืดที่สามมีผลครับจืดที่สาม ตีงคีงอยู่ครับจืดที่สามแต่มันแต้มไม่ใหญ่แต่ก็เป็นปลาตากแห้ง จืดที่สามได้มาสองแต้มครับได้มาสองแต้ม เป็นปลาตากแห้งปลาเค็มเนาะ จืดที่สามตีงคีงจริงๆจืดที่สาม เรามาลุ้นจืดที่สี่ก็ได้ครับ จืดที่สี่ ลุ้นจืดที่สี่แล้วพี่น้อง เอามาลุ้นจืดที่สี่ จืดนี้จะดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าก็ส่งงานเลยนะครับ จืดที่สี่ ดูจืดที่สี่ครับ จืดที่สี่มันจะตีคิงไหม จะตีคิงหรือเปล่า ครับ จืดที่สี่ไม่ตีคิงเลยพี่น้อง จืดที่สี่ไม่ตีคิงเลย เอาครับ ไปส่งผลงานกันดีกว่านะทุกคน ส่งผลงานกันเลยเนาะ นะทุกคนเนาะ เราจะให้ชมผลงานเลยกันเลยเนาะ ก่อนกลับ ส่งผลงานกันเลยนะทุกคน ส่งผลงานกันเลยวันนี้นะครับ มาชมผลงานกันเลยครับ ผลงานของวันนี้เราก็แบ่งไปให้สองเจ้าแล้วเนาะ เขาอยากกินปลาเนาะ เอา ผลงานเราก็มีประมาณนี้เนาะ นี่น้อง ผลงานใหญ่ๆ ทั้งนั้นนี่ ก็ใหญ่ๆ เลยนะน้องเนาะ นี่ ใหญ่ๆ เลย ผลงานกัน ก็เยอะๆ ไซส์ดีๆ เลยนะครับ มีปลาช่อนด้วย ได้ช่อนได้ใหญ่ๆ นี่ สวยๆ งามๆ เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผลงานเรา ผลงานยอเราก็มีประมาณนี้เนาะ นะคนเนาะ นะครับ บรรยากาศ ผลงานเรานี่ครับ วันนี้ ก็บรรยากาศด้านหลังก็ประมาณนี้ เอาอีกฝั่งนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ คลองสวยๆ สวยๆ งามๆ ครับ เอา ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป เจอกันคลิปหน้า เจอกันไลฟ์สดหน้าครับ บ๊ายบาย